มวยไทยเป็นศิลปะการต่อสู้ที่มีมาอย่างช้านาน แต่ก็ยังคงมีบางชาติที่ยังคงพยายามเคลมเอาศิลปะวัฒนธรรมการต่อสู้ของบรรพบุรุษไทยไปเป็นของตัวเอง สวนทางกับคนไทยที่เป็นลูกหลานของบรรพบุรุษสืบทอดมวยไทยทำให้ชาวต่างชาติได้รู้จักศิลปะการต่อสู้ของมวยไทยที่น่ายกย่องและเชิดชู ล่าสุดมีการไปโรดโชว์ที่ลอสแองเจลิส สหรัฐอเมริกาทำให้ชาวอเมริกาสนใจมวยไทยสมัครเข้าเรียนเพียบ และทำให้มวยไทยเป็นสื่อกลางในการเฉลิมฉลองสัมพันธไมตรี เจ็ดสิบ ปีระหว่างไทยกับอียิปต์ เพราะฉะนั้นมวยไทยเป็นสิ่งที่ทรงคุณค่าและควรอนุรักษ์เป็นอย่างมาก สวัสดีครับ อยู่กับผมจ่า ที เอ็น เอส ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ TNS Thailand Now ก่อนจะไปรับฟังเรื่องราวฝากกดไลค์คลิปนี้ และกดติดตามแอดมินเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไป และมุ่งสู่ หนึ่งแสน ซับสไครบ์ไปด้วยกัน สำหรับประเด็นในวันนี้ครับเป็นเรื่องของมวยไทยที่ผมมีสองเรื่องที่น่าประทับใจมาฝากทุกคนทุกท่านในคลิปนี้ หลังจากไม่กี่วันที่ผ่านมาผมได้ทำคลิปมวยไทยโรดโชว์ที่แคนาดาครับ และบอกไว้ว่ามวยไทยโรดโชว์นั้นจะเกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกาด้วย และมาในวันนี้ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยกับโรดโชว์มวยไทยเยือน แอล เอ ลอสแองเจลิส เจ้าของค่ายเผยว่ากระแสที่สหรัฐนั้นมีการตอบรับดีมากๆ และอีกเรื่องคือ อิฟมา ร่วมมือกับกรมสารนิเทศ กระทรวงวัฒนธรรม นำมวยไทยร่วมฉลองความสัมพันธ์การทูต เจ็ดสิบ ปีระหว่างไทยกับอียิปต์ เราได้เห็นชาวอียิปต์ฝึกมวยไทยนับร้อยคน สำหรับประเด็นแรกในคลิปนี้ครับ คือการโรดโชว์มวยไทยที่ไปจัดที่ แอล เอ Los Angeles นะครับ เจ้าของค่ายก็มีการเปิดเผยว่ากระแสตอบรับในสหรัฐอเมริกานั้นดีมากๆครับ คณะกรรมการการขับเคลื่อนอุตสาหกรรม ด้านกีฬา ร่วมกับสำนักคณะกรรมการกีฬามวย การกีฬาแห่งประเทศไทย และกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน กระทรวงแรงงาน จัดโครงการโรดโชว์มวยไทยมาสเตอร์คลาส สองพันยี่สิบสี่ ที่ลอสแองเจลิส ประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมาครับ โดยมีนายปรีชาลาลุน รองผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ฝ่ายกีฬาอาชีพและกีฬามวยร่วมงานด้วย ได้เยี่ยมชมยิมมวยไทย สาม จาก สิบ ค่ายครับ ที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานการตรวจสอบค่ายมวยไทยในลอสแองเจลิส ได้แก่ ซานตาโมนิกา สไตล์ยิม ไทยบ็อกซิ่ง อินสติฟู้ด และ Boxing Work ก่อนจะมอบป้าย Standard มวยไทยยิม หรือ เอส เอ็ม จี เป็นการรับรองมาตรฐานของค่ายมวยไทยครับ สำหรับนายปรีชาครับกล่าวว่าจากการตรวจเยี่ยมทั้งสามค่ายในสหรัฐนั้น ถือว่าน่าพอใจมากๆ โดยเฉพาะมาตรฐานที่สูงขึ้น และมีจำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยถึงสามร้อย คนเลยทีเดียว ตอนนี้สหรัฐเป็นประเทศที่สี่ที่ได้รับป้าย เอส เอ็ม จี ซึ่งมีประเทศละ สิบ ค่าย รวมแล้ว สี่สิบ ค่ายด้วยกัน โดยในโครงการนี้จะมีทั้งหมด เจ็ด ประเทศ เท่ากับว่าจะมีค่ายมวยในต่างประเทศ สิบ ค่ายด้วยกัน ซึ่งทุกค่ายจะได้รับการสนับสนุนครูมวยไทย ซึ่งเป็นโอกาสที่นักมวยไทยจะได้มาเป็นครูมวยต่างประเทศ นายปิยนาถสิริศูนย์ เจ้าของค่าย Boxing Work บอกว่าเปิดค่ายมา ยี่สิบเจ็ด ปี กระแสมวยไทยในสหรัฐนั้นดีมาก ในค่ายนั้นมีคนเรียนถึง สามร้อย คน และจะขยับขยายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งจะพยายามนำครูมวยไทยมาสอนที่ แอล เอ ให้ได้ นี่คือเรื่องราวประเด็นแรกนะครับสำหรับการโรดโชว์มวยไทยที่ แอล เอ Los Angeles นะครับ ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ได้ทำคลิปไปที่แคนาดานะครับสำหรับโรดโชว์มวยไทย ก็มีค่ายมวยไทยเยอะเหมือนกันครับ แล้วก็ชาวแคนาดานั้นก็สนใจที่จะฝึกซ้อมมวยไทยกับค่ายไทยเยอะพอสมควรเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับประเด็นต่อมานะครับ ที่เรื่องของ อิฟมานั้นได้ร่วมมือกับกรมสารนิเทศกระทรวงต่างประเทศนะครับ ที่ได้ร่วมมือกันนำมวยไทยร่วมฉลองความสัมพันธ์การทูต เจ็ดสิบ ปี ระหว่างไทยกับอียิปต์ครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมาครับ กรมสารนิเทศกระทรวงต่างประเทศครับ นำโดยนายธนวัฒน์สิริกุล รองอธิบดีกรมสารนิเทศกระทรวงต่างประเทศและคณะพร้อมด้วยผู้ฝึกสอนกีฬามวยไทยครับ เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมความนิยมมวยไทยในอียิปต์ เนื่องในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบ ปี ความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยกับอียิปต์ครับ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนถึง หนึ่ง ตุลาคม ที่กรุงไคโรประเทศอียิปต์ สำหรับกิจกรรมส่งเสริมความนิยมมวยไทยในอียิปต์นั้นนะครับ กระทรวงต่างประเทศได้ร่วมมือกับสหพันธ์สมาคมมวยไทยนานาชาติหรือ อิฟมา ได้นำกีฬามวยไทยครับ ไปร่วมโชว์ในโอกาสการเฉลิมฉลองครบ เจ็ดสิบ ปี ของการสถาปนาความสัมพันธไมตรีทางการทูตระหว่างไทยกับอียิปต์ โดยมีครูดิน นายวิทยวัฒน์ค้าสม ครูมวยไทยชื่อดัง ทีมมวยโบราณประกอบไปด้วย ครูตุ้ม อนุสรณ์อินใจ ไออุ่น พัชยาพรค้าสม และคาร์ลอส กิติมาแหลง ได้ร่วมโชว์ในงานดังกล่าวด้วยครับ และคณะจากประเทศไทยครับได้เข้าร่วมกิจกรรมฝึกอบรมมวยไทย วี อาร์ มวยไทยเวิร์กช็อป ที่จัดโดยสหพันธ์สมาคมมวยไทยนานาชาติ หรือ อิฟมา ครับ ร่วมกับสหพันธ์มวยไทยแห่งอียิปต์ โดยมีชาวต่างชาติเข้าร่วมฝึกฝนทักษะกีฬามวยไทยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ซึ่งตลอดการฝึกสอนนะครับ ครูดิน และทีมงานก็ได้แนะนำทักษะการไหว้ครู การออกอาวุธ หมัดเท้าเข่าศอก ตามแบบฉบับที่ถูกต้องของกีฬามวยไทยที่ อิฟมา ให้การรับรอง สำหรับกิจกรรมฝึกอบรมมวยไทย วี อาร์ มวยไทยเวิร์กช็อปที่กรุงไคโร ประเทศอียิปต์จะจัดการอบรมให้กับชาวต่างชาติอีก สอง วันต่อเนื่องครับ โดยกลุ่มที่ผู้เข้าร่วมรับการอบรมนะครับ นอกจากจะมีนักมวยไทยจากค่ายมวยไทยต่างๆในอียิปต์ได้เข้าร่วมแล้ว ยังจะมีผู้ฝึกสอนกีฬามวยไทยในประเทศอียิปต์เข้าร่วมด้วยครับ อันหนึ่งประเทศไทยและอียิปต์นะครับได้สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ โดยอียิปต์นั้นเป็นประเทศอาหรับประเทศแรกครับที่สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตกับไทย ทำให้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นการครบรอบความสัมพันธ์ทางการทูต เจ็ดสิบ ปีพอดีครับ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ทั้งไทยและอียิปต์กำหนดหมุดหมายสำคัญระหว่างสองประเทศ และเป็นเครื่องพิสูจน์ความสัมพันธ์อันยาวนาน ฉันมิตรระหว่างกัน เพิ่มพูนความสัมพันธ์ระหว่างกันให้มากขึ้น ในทุกสาขาความร่วมมือทั้งสองฝ่ายให้มีประสิทธิภาพ และมีศักยภาพ ตลอดจนแสดงความพร้อมในการจัดกิจกรรมฉลองความสัมพันธ์ระหว่างกันตลอดทุกปี นี่ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีนะครับ และเป็นอีกหนึ่งประเทศเลยครับที่ใช้มวยไทยในการในการสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศนะครับ ในการสร้างสัมพันธ์สร้างมิตรที่ดีกันระหว่างประเทศ ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อปีที่ผ่านมาก็มีข่าวโด่งดังมากๆครับที่ที่ได้นำมวยไทยนั้นไปสร้างสัมพันธไมตรี ไปสร้างความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับซาอุดิอาระเบียนะครับ ที่ซาอุดินั้นเขาพูดง่ายๆคือไม่ถูกกับไทยมามาหลายสิบปีนะครับ ซึ่งมวยไทยเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งกีฬาที่สามารถเชื่อมสัมพันธไมตรีที่ดีระหว่างประเทศได้ แถมซาอุดิอาระเบียเนี่ยยังนำมวยไทยนะครับไปฝึกซ้อมให้กับราชวงศ์กษัตริย์ของซาอุดิ รวมถึงทหารของซาอุดิอาระเบียด้วยนะครับ ได้มีการฝึกซ้อมมวยไทยของประเทศไทยของเราด้วย ถือว่าเป็นอะไรที่ที่ดีและน่ายกย่องมากๆนะครับ เอาละครับ หากใครมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ หรืออยากพูดคุยก็สามารถแสดงความคิดเห็นไว้ได้ใต้คลิปนะครับ หากใครชอบก็ฝากกดไลค์คลิปนี้และกดติดตามแอดมิน เป็นกำลังใจให้กับแอดมินในการทำคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับ อี พี นี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ